Social Hot อัปเดตเรื่องราวฮอตบนโลกโซเชียล กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย
สามเนี่ยขอถามนิดนึงว่าใครเขียนบทนี้ ก็ต้องถามคนปล่อยข่าวนะ ผมยืนยันว่า ยังไม่มีกำหนดการว่าจะทำอะไรวันไหน แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีนะเดี๋ยวนี้ สู้คดีเนี่ยมันสู้สองทาง สู้ในศาลกับสู้ในโลกโซเชียลนะแต่ผมก็จะไม่ให้น้ำหนักกับการต่อสู้คดีในชั้นศาลมากกว่าผมถามกลับว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งพาเด็กที่ยังก็รู้ว่า ก็รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ เอาขึ้นไปในจุดที่ ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยสามารถเล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่เนี่ยท่านคิดว่าเขาควรจะโดนข้อหาอะไร
Social Hot อัปเดตเรื่องราวฮอตบนโลกโซเชียล กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย